สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นจะพามาทำน้ำใบเตยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟแบบห้าดาวแบบนี้เลยนะคะ สวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาปั่นน้ำใบเตยกันก่อนนะคะ แล้วก็เอาใบเตยนะคะมาตัดนะคะ นุ่นใช้ประมาณแปดใบนะคะ แล้วก็น้ำอีกสี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะ แต่ว่านุ่นจะใช้ต้มจริงๆแค่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ แต่นุ่นทำเยอะเพราะว่านุ่นจะใช้ทำอย่างอื่นด้วยนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากทำนิดเดียวนะคะ ก็ใช้แค่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ แต่ว่ามันจะปั่นยากนิดนึงนะ แล้วก็ใช้ใบเตยประมาณ สองสาม ใบก็ได้นะคะ อันนี้นุ่นก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำที่เราปั่นเมื่อกี้ค่ะ เอามากรองนะคะ กรองให้สีให้ใบเขาออกมานะคะ แบบนี้นะคะ เอาเฉพาะน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะได้น้ำเขียวๆเข้มข้นออกมาแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาน้ำมาต้มนะคะ ให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ นุ่นก็ใช้น้ำประมาณเกือบหนึ่ง หนึ่งลิตรกว่าๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้มไป สามสิบนาทีก็ได้นะคะ แล้วเราก็นี่ค่ะ เอามากรองอีกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็ใส่ขวดเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ รอให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยไปใส่ตู้เย็นนะคะ อันนี้เรามาทำที่ตกแต่งแก้วกันนะคะ เราก็จะใช้เป็นใบตองนะคะ หาฝาหรืออะไรมาทำเป็นกลมๆนะคะ เราก็ตัดออกมาค่ะ เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะรองแก้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นุ่นก็จะใช้ใบเตยค่ะ ตัดด้านล่างออกนิดนึงนะคะ แล้วก็วัดประมาณนิ้วชี้ก็ได้นะคะ ขึ้นมาจากแก้วนะคะ แล้วเราก็มาตัดเป็นแหลมๆสองด้านแบบนี้นะคะ ให้เหมือนใบไม้นะคะ ปลายนะคะ ถ้าไม่เท่ากันเราก็พับสอง พับสองทบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นุ่นก็จะตัดเป็นโค้งๆเข้าไปแบบนี้นะคะ ให้เขาเป็นใบไม้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัดตามคลิปเลยนะคะ ตัดตามคลิปได้เลย โค้งๆเข้าไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันสุดท้ายเราก็ตัดลงไปด้านล่างเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นใบไม้ออกมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่นก็จะทำประมาณสองใบนะคะ ทำสูงอันนึง เตี้ย เอ่อ ต่ำอันนึงนะคะ ลดหลั่นกันลงมานะคะ ก็จะได้สวยงามนะคะ ทำสองใบนะคะ ตอนนี้นะคะ นุ่นก็จะมาทำใบพันรอบๆแก้วนะคะ เพื่อให้สวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะใช้ขอบใบเตยนะคะ ตัดเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มามัดนะคะ ตรงแก้วของเรานะคะ แล้วก็กะระดับเอานะคะ ว่าเราจะเอาตำแหน่งไหนนะ แล้วเราก็มัดเอาเลยนะคะ มัดเวลามัดก็เบาๆมือนิดนึงนะคะ เขาจะขาดได้นะคะ นุ่นก็มัดสองทบแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็กดๆให้เขาอยู่นะคะ เขาจะได้ไม่ เขาจะได้ไม่หลุดออกมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาดอกไม้ค่ะ มาเสียบลงไปตรง มันจะมีรูอยู่ตรงระหว่างที่เรามัดอะ ตรงที่เรามัดนะคะ เราก็เอาดอกไม้เล็กๆอะค่ะ ที่เรามีอยู่ในสวนหรืออะไรก็ได้นะคะ เอามาเสียบลงไปนะคะ แก้วของเราก็จะดูน่ารักขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วส่วนปลายดอกไม้นะคะ เราก็เก็บเขานิดนึงนะคะ แล้วก็เก็บเขาให้เขาอยู่ในใต้ ใต้ใบเตยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ แล้วก็ที่รองนะคะ ที่เราทำไว้ตอนแรกนะ นี่ก็มาลองแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นน้ำใบ
นี่ค่ะ แล้วก็มาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำใบเตยกับน้ำแข็งลงไปในแก้วนะคะ แล้วก็จะเสิร์ฟได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ มันก็จะทำให้โต๊ะอาหารของเราดูน่ากิน น่าทาน น่าดื่มมากยิ่งขึ้นนะคะ
น้ำใบเตยแบบนี้นะคะ ดูมีราคา
ก็ลองไปทำกันดูนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็นุ่นก็ฝากกดติดตามช่องให้นุ่นด้วยนะคะ นุ่นก็จะพยายามทำคลิปไอเดียอื่นๆออกมาอีกนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่รับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ